เห็นนกกำลังลักหลับอยู่ไหมครับพี่ๆ นั่นนะครับระยะนี้พี่ๆสายล่าไม่พลาดแน่นอนนะครับผม เลนใสนะครับ ใส ระดับ เอช ดี เลยนะครับผม เส้นเลนก็ดำนะครับมองชัดมากนะครับ นี่นะครับ แอบส่องอยู่ยังไม่รู้ตัวอีกนะครับผม ส่องโดยเจ้ากล้องรุ่นนี้เลยครับพี่ๆของค่าย Discovery นะครับ Discovery vtz หก ยี่สิบสี่ คูณ สี่สิบสอง sfir นะครับตัวนี้เป็นเส้นเลนปกตินะครับเป็นเส้นเลน เอส เอฟ พี นะครับ ตัวจริงสวยงามมากนะครับพี่ๆนะ เป็นปรับหลาข้างด้วยนะครับตัวนี้ ระยะส่องตัวนี้ก็ หกถึงยี่สิบสี่ เท่านะครับระยะใช้งานก็ประมาณ หก เมตรจนถึงสามร้อยเมตรนะครับสบายๆเลยนะครับพี่ๆนี่ เดี๋ยวน้องไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับช่อง Spy Telescopic V หนึ่ง นะครับผม วันนี้นะครับผมจะเอาใจพี่ๆสายล่าระยะไกลนะครับผม นะ นี่เลยครับกล้องตัวนี้เลยครับพี่ๆของค่าย Discovery นะครับ Discovery vtz หก ยี่สิบสี่ คูณ สี่สิบสอง sfir นะครับ นี่มองเห็นชัดไหมครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมรีวิวของแถมให้ฟังก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวจะไปคุณสมบัติกล้องให้ฟังนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีนี่เลยครับผม ใบคุณสมบัติกล้องนะครับ สมุดคู่มือ ผ้าเช็ดเลนนะครับ ท่อบังแสง วงล้อปรับหลานะครับเพราะว่าเจ้ากล้องตัวนี้เป็นปรับหลาข้างก็จะแถมวงล้อปรับหลาไปให้นะครับ แล้วก็นี่ครับขาจับนะครับตัวนี้เป็นคอท่อยี่สิบห้ามิลนะครับกล้องคอท่อยี่สิบห้ามิล ก็จะแถมเป็นขาจับคอท่อยี่สิบห้ามิลสำหรับพี่ๆท่านไหนรางสิบเอ็ดมิลหรือว่ารางยี่สิบมิลก็สามารถแจ้งมาได้นะครับมีให้เลือกสองขนาดนะครับผม แล้วก็ระดับน้ำตั้งกล้องนะครับไฟฉายคาดหัวนะครับ ได้ของแถมครบเซตแบบนี้เป็นชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับผมได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวผมรีวิวคุณสมบัติกล้องให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ คุณสมบัติเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ อันดับแรกเลยเป็นปรับนอกล็อกได้นะครับ นะปรับนอกล็อกได้ ปรับนอกก็แค่ดึงขึ้นมานะครับ หมุนปรับ นะครับ หมุนปรับเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดลงล็อกนะครับนะ ตัวนี้สามารถเซต zero ได้นะครับพี่ๆนะ ปรับขึ้นลงนะครับ ปรับซ้ายขวานะครับ ก็สามารถเซต zero ได้นะครับ เพราะเป็นปรับนอกนะครับผม ปรับนอกล็อกได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปรับหลาข้างนะครับ เห็นไหมครับ นะที่น้องบอกว่ามีวงล้อปรับหลาไปให้ก็คือ จะต้องปรับหลาข้างนะครับ แล้วแต่พี่ๆท่านไหนถนัดนะครับนะ นี่นะครับ ปรับหลาข้างนะครับ เพิ่มความชัดเจน แล้วก็นี่ครับผมหมุนซูมก็ได้ตั้งแต่ หก เท่าจนถึง ยี่สิบสี่ เท่าเลยนะครับ ระยะใช้งานก็ประมาณ หก เมตรนะครับ หก เมตรถึง สามร้อย เมตรโดยประมาณนะครับ นะ หก เมตรถึง สามร้อย เมตรโดยประมาณนะครับผม แล้วก็มีปรับตาหลังนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหน สายตาสั้นสายตายาว ก็ใช้ปรับตาหลังช่วยด้วยนะครับผม นี่ นะครับ มีปรับตาหลังให้ด้วยนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นมีไฟนะครับ มีไฟตรงเส้นเล็งนะครับ มีสองสีนะครับพี่ๆนะ เป็นสีแดงสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ พี่ๆท่านไหนเห็นไม่ชัดเดี๋ยวน้อง ลงเป็นภาพนิ่งให้ในวิดีโอด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวน้องตัดต่อคลิปแล้วเดี๋ยวแปะภาพนิ่งไปให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้กล้องก็หน้าเลนสิบสองมิลนะครับนะ มีฝากระดกหน้าให้ เป็นคอท่อยี่สิบห้ามิลนะครับผม น้ำหนักไม่หนักมากนะพี่นะ น้ำหนักไม่หนักมากกำลังดีนะครับสำหรับพี่ๆสายล่าเลยนะ เหมาะแน่นอนนะครับผม อ่าเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวน้องลงไว้ใต้คลิปเพิ่มเติมให้นะครับ ว่าความยาวเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวลงแบบแน่ชัดให้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะพี่นะ กล้องสายล่าใช้งานง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับนะ อ่าสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะ กับเจ้าตัว Discovery นะครับ vtz หกขีดยี่สิบสี่คูณสี่สอง sfir นะครับ ตัวนี้เป็นเส้นเล็งปกติธรรมดานะครับผม อ่า ก็วันนี้ช่อง สไปรท์ เทเลสคอปิก ก็ลาไปก่อนนะครับพี่ๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ